เพราะว่าปาน่ะก็ให้เราเยอะแล้ว โบนะ จะซื้อปาปาสักครั้งหนึ่งค่ะ
แม่บ้านกับพี่เลี้ยง
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
เสื้อเนี่ยอันนี้จะเซอร์ไพรส์ปาป๊าค่ะ
โอ้
นี่แน่สวยไหมคะ อันนี้คุยกับมามีแล้วค่ะ บอกมามีว่าอย่าซื้อของให้ป๊าป๊าซื้ออะไรให้ป๊าป๊าดีค่ะมามีก็เลยแนะนำเสื้อก็ดีนะป๊าป๊าใส่ทำงานได้ก็สามหมื่นกว่าบาทค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าน่ะก็ให้เราเยอะแล้วค่ะ ก็ให้ทั้งโบนะขอพิเศษเลยเนี่ยมีเยอะแยะค่ะขอให้ลาลาก็เลยรัวกันจะซื้อป๊าป๊าสักครั้งหนึ่งค่ะ
แม่บ้านกับพี่เลี้ยง
ค่ะ แท้แทง
อะไรเนี่ย
ป๊าป๊าเราเปิดดูค่ะ
เสื้อ โอ้โห ใส่ได้ไหมเนี่ย
ป๊าป๊าชอบไหมคะ
ชอบป๊าป๊ามีสีน้ำเงินแล้วนี่ตัว้นี้
เย
ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้อะ
ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้ค่ะ
พวกเรารัวกันค่ะเกตตาเกตตาแล้วก็รัวค่ะ
โอ้โห โอ
มาซื้อ
แม่บ้านกับ
้
ป๊าป๊า
พี่เลี้ยงซื้อให้ให้ป้าปาค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
หลังจากป๊าป๊าจะใส่อย่างดี ไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีโอกาสค่ะ แค่เรามีมีเวลาคุยกันแล้วก็เราอยากซื้อให้ป๊าป๊าเฉยๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
thank you นะ
ก็มีงานให้ทำแล้ว
<laughs>